แล้วก็ สองเอ้ยสี่เอ้ยสาม สาม
ดังคายบ่
หนึ่ง สาม แปด สาม แปด อันนี้ก็ สองกับ สองกับหนึ่งก็เป็นสามบวก
สามสามปูสามครับ สามกับสามกับหนึ่งครับปู
ไอ้นี่มันมันมัน
สามครับ
มันไอ้ ศูนย์กับไอ้สองมันบวกกันบ่ได้ มันลงสอง แล้วก็เป็นสาม อ่าอันนี้ก็ บวกกันสามกับหนึ่งก็เป็นสี่ นะ แปดกับหนึ่งก็เป็นแปดกับสามก็เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง แล้วก็ สี่กับสามก็เป็นเจ็ด สี่กับหนึ่งก็เป็นห้า
อืม
สองเป็นสอง แล้วก็ ห้ากับเจ็ดก็เป็นสอง เจ็ดสอง
สองกับห้าเป็นเจ็ด
สองกับห้าก็เป็นเจ็ด เป็นสี่ เป็นเก้า เป็นหนึ่ง เป็นศูนย์
อืมหนึ่งเก้าศูนย์
เดี๋ยวเด้อบานนี้ปูครับ
หมดแล้วเนาะ อืม
ถ้าผมเข้าใจว่าผิดนี่
บวก
มัน จะเอาตัวรางวัลที่หนึ่งตั้งเราเพิ่มหนึ่งแต้มถูกป่ะครับ
บอเออเพิ่มน้ำแต้ม
แม่นว่าเพิ่มหนึ่งแต้มทุกหลักถูกป่ะครับ
อืมอืม
เดี๋ยวบานนี้ตัวนี้มันสีบ่เป็นสามบ่ปู สองแล้วก็มาสามบ่ครับสองแล้วสามบ่
เออแม่นแม่นแม่นสาม อ่ะเอาใหม่
ครับเอาไหมครับปูเอาไหม
เอาจริงจัง
เจ็ด
รางวัลที่หนึ่งตั้ง
สอง
เจ็ด
โอเค
อืมสอง
สอง
บวก บวกตลอดบ่
ศูนย์สอง
ศูนย์บวก
แม่น
มันเข้าอยู่เรื่อยแต่ว่าบ่ได้เปิดเผยเที่ย
ครับ
อืม ตามสูตรดูซั้น
เป็นสาม เป็นหนึ่งเป็นสาม
บวกหนึ่งแต้มทุกวัน
บวกกันเป็นอ่าเป็นแปด
อืม
เป็นสาม เป็นแปด หนึ่งกับสามเป็นสี่
ครับ
เป็นสี่
ครับ
เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เป็นแปด สี่กับสี่เป็นเป็นแปด
ครับ
หนึ่งกับ สี่เป็นห้า หนึ่งกับหนึ่งเป็นสองเป็นสอง แล้วก็ ห้ากับแปดก็เป็นสาม
นะนะ
สอง
นะมาแล้วสาม
สองกับห้าก็เป็นเจ็ด
ห้า ครับ
นะแล้วก็สองก็เป็นสี่
นะ
สี่
สี่
เอา
อืม
สามเจ็ดหนึ่ง
แล้วก็ มันบวกอีกบ้าง
ครับ
เอ่อเจ็ดกับสามก็เป็นศูนย์
ครับ
ศูนย์
แล้วก็สี่กับเจ็ดก็เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
อาตมามัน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 เข่าจุดเลย
ห้าสองหนึ่งศูนย์สองศูนย์
แต่มาเก่งแต่ว่ามันเป็นชุดนี้
อืมคล้ายๆกัน
เขาทั้งสามตัวแล้วแต่ว่าหูมันคือกันคือกัน
ครับ
คือกัน
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่า
คือกัน เราถึงว่าเนาะ
ให้ว่าศูนย์กับหนึ่งนี่เด่นแม่นบ่ครับปูเบิ่งแล้วเนาะ
เป็นแต่ว่าเลของค์พระเนี่ยบ่คือกัน
ครับ
อืม
กับเลขอยู่องค์พระบ่คือกันเพราะเลของค์พระได้
อืม
เจ็ดแปดกับสองสาม
อืม แม่นแม่น
นะครับ เอาเป็นหยังเป็นกับเป็นแนวทางก็ดีคือกันครับปู
อืมแม่นพระ
นะครับเพราะว่างวดนี้มันยังเข้าทั้งสามตัวเด้งวดนี้
อืม
เนี่ยงวดสองศูนย์สองนี่
อืม
มันก็ต้องมีงวดเข้างวดหลุดคือกันเป็นธรรมดาละ
แม่น มันบ่เข้าตลอด
ครับแต่ว่าที่แน่ๆหนึ่งกับศูนย์เด่นเด้อครับงวดนี้
มัน อืม ให้โยมพิจารณาเอาแล้วก็เอฟ
ครับ
ซี ที่มาเบิ่งก็ลงคลิปก็พิจารณาเอาเด้อ
ครับ
เป็นแนวทางซื่อบ่แม่นว่าสิ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม บ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮาเบิ่งเอา พิจารณาเอาว่าเออ เป็นเป็นไหนบ่บ่เข้าใจก็ ข้าม
<laughs> ครับปูเข้าใจอยู่ครับปูเฮ็ดง่ายๆ
<laughs> อ่า
ครับบ่ยากดอกสูตรลอยมาไล่บวกกันลงมาเรื่อย
สูตรนี่พระที่หลวงที่เป็นปฏิบัติเพิ่นให้อาตมามา
ๆครับ
เพิ่นอยู่อี สกลนคร
ครับ
ไปปฏิบัติของเพิ่นเพิ่นให้มา บ่บ่เคยบอกไป
ครับ
เฮ็ดเบิ่งแล้วมันก็ บางทีก็หลุดเอามาเที่ยวเขา
ครับ
บ่แม่นบ่แม่นเข้าทุกงวด
ว่ามันเข้าสงวดเนาะ
อืม
เอาโอเคครับปูบัด
อ่าเจริญพร
ครับขอบคุณปูหลายๆครับปู
อ่าสาธุ
สาธุค่ะ
ครับ
อ่าสิพาไปเบิ่งพระ แปดเจ็ดที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปูใส่เนาะครับเห็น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 แปดเจ็ดอยู่วางไหนก่อนครับ
อืม
ก็เลย
โอเค
แปดเจ็ดอยู่ทั้งเทิง
แม่นแต่ว่า
โอ้แม่นอีหลีความปู่ว่าอีหลี
สองสามเนี่ยสองเอสองสามอยู่นี่
เห็น
ครับ
เห็นอยู่แปดเจ็ด
อ่า
เอาแปดเจ็ดยังยังอยู่บ่
แม่นแม่น
เอาคือตาดีแท้เนาะบาดนี้
แม่นอีหลีแม่นความปู่อีหลี
ครับ
ผมคือบ่เห็นปูเพราะว่าปูทาสีไว้แล้วแม่
อืม
ที่เราไปเห็นนี่แหละ
นี่เป็นเงาอยู่นี่
ง่ายอยู่
เอา เอฟ ซี เห็นบ่น้อตรงตรงตรงเอียงอือฮึ
อืม
ปูทาสีแล้ว
ตรง อันดำๆผมเพิ่นนั่นไหมตีนผม
อาตมานี่ มากับ ข้าเริ่มขึ้น
ครับ
นอนเที่ยงคืน
ใช่ล่ะ
เห็นเจ็ดสองนะนี่นะ
มองตีน มองตีนผมเพิ่นหั่นนะตีนมองโค้งที่แรก
ช่วงบ่ายๆมีเสียงกระซิบมาบอกปู่ว่าอยากได้เลขบอกมาเบิ่งเอาอยู่พระประธานมีจอมปลวกอยู่ทางหลัง
แม่นแม่น อืม แม่น
นะครับปู่ก็ย่างเลาะหาอยู่ซ้ายที่บ่ครับ
โอ้ย
แม่มันมัน
ปู่
แม่ก็บ่มี
เลขเลขหานี่
พระใหญ่องค์ใหญ่ก็บ่มี
ๆอืม
เจ็ดห้า
บัดสิเห็นมาเห็นอยู่นี่ครับ
แม่บังดูดิ
จอมปลวกอยู่ด้านหลังว่าซั่น
อืมอืม
นี่คือจอมปลวก
ห้าได้นี่
วันนี้เดี๋ยวผมสิถ่ายจอมปลวกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งจักหน่อย ให้เพิ่นส่องจักหน่อย
เด้อ
นี่ ทำ คือ กัน
ครับขอจะมาขันน้ำมนต์ แต่ว่าอยู่กลางปราสาทปู่ก็จะเข้าไปอยู่คือกันแม่นบ่ครับ ทุกวันพระบ่ครับปู่ปู่เข้าไปในไอ้นั่งสมาธิในปราสาท
เอ่อส่วนมากเนี่ยไป เอ่อวันดีก็สิบสามค่ำอาจจะไม่เกิดเข้าไป
ตั้งแต่สิบสามค่ำก็จะเข้าไปสิบสามสิบสี่สิบห้าเนาะ เอาซองเด้อครับผม เสียงกระซิบมา
โอ้ตัวหน้างามแต่
เนี่ยคือเห็นแล้วบัดนี้
นี่มาเบิ่งนี่
ผมคือว่าท่านเห็น
ตัวเห็น
เห็นอยู่แล้วเห็นจอมปลวกไหมค่ะ
นี่ศูนย์ห้าใด นี่ศูนย์นี่ห้า แม่เบิ่งดูหน้าคนนี่เป็นศูนย์นี่ห้า
อืม
ไม่เห็นก็ดีหรอ
เอาลองส่องเบิ่งนะครับเห็นบ่เห็นกะบ่ฮู้คือกัน
โอ้นี่ดิซูม
นะครับแต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นบอกว่าเสียง
ตาใครตามัน
อืม
กระซิบที่มากระซิบปู่บอกว่าให้มาเบิ่งอยู่พระประธานอยากได้เลขบอกไปเบิ่งอยู่พระประธานที่มีจอมปลวกอยู่ด้านหลังว่าซั่น
หาว่าแม่ว่าศูนย์ห้า
เป็นว่าครับ
นะครับ แต่ว่าเสียงกระซิบเพิ่นบ่ได้ให้มาบอกบอกให้เบิ่งอยู่จอมปลวกดอกเพิ่นให้ไปเบิ่งอยู่พระประธาน ครับแต่ว่าก็มาส่องจอมปลวกให้เบิ่งซื่อๆฮะคือว่าจังซั่น
จอมปลวกหน้าคนตัวนี้ เอาสิมาเบิ่งในนี่ด้วยนี่
จอมปลวกหน้าคน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว
ไปบ่ทันได้
แม่นอีหลี
ๆมาเบิ่งหน้า
ติด
แม่นแม่นแม่น
คน
เกอุ
เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง
นี่หน้าคน
แม่นหน้าคนจริงๆด้วย
ไป
นั่น
นี่ไง
ไปหนาขึ้น
เห็นชัด
สี่ดู
นี่เด้ นี่เด้
ๆนี่ไงหัวพะวออยู่นี่หัวโล้นๆปาก
นี่ไง นี่ไงมีปากมีอะไร
โอ้โอ้แม่น
ดำๆตาดำๆอยู่นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่นอีหลีคนไม่โชค
จอมปลวกหน้าคน เนี่ยอันนี้คือเด็กหน่อยเลยเนาะ
อ๋
เอา
อืม
อ
ที่เบิ่งนี้นี่
เห็นยังเห็นเห็นยัง
นี่นี่
คันเป็นเด็กน้อยก็สิได้ประมาณเจ็ดแปดปีเนาะเด็กน้อยน้อยอยู่
อืมยังน้อยๆอยู่
ที่
เดี๋ยว
อยู่
อืม
อาตมา
ผมชี้ก่อน
รอการทูบ
ไปฝันว่า
นี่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 
หน้าคนเลย
มีน้องมาแล้วก็มีพานมา
นะคน ครับ
ยุ่ง
คือกัน
นี่อันนี้เห็นคักในเบิ่งในกล่องนี่ด้วยนี่
อืม
เนี่ย
ไม่เห็นหรอกถ้าเราไม่เสียง
เนาะ เห็นบ่ของคนไม่โชว์
อืมนี่
ใช่ล่ะ
อยู่ละโม
นี่
นี่เด่นนี่แม่นี่เห็นไหม
หืม
หน้าเด็กน้อยเห็นบ่เด็กน้อยหกเจ็ดปีนี่ซ้ำ
อันนั้นก็บ่เห็น
นี่เด้
เออแม่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยยุงกัด
โอ้ยยุง
แม่นบ่คือบ่คือเด็ก
ยุงหลายหลาย
อยู่โดนบ่ได้นะครับ
น้อยบ่
อีหลี
ยุง
จอมปลวกหน้าเด็ก
มาเด็กน้อยผู้ชายเนาะ
แม่น
ใช่ล่ะฮะ
นี่ได้ไหม
เรียนนำกันทุกคนเลยเพิ่น
บ่เห็นมันยืนอยู่แก่พี่มันเลยบ่เห็น
เอาลองเบิ่งนะครับลองลองส่องเบิ่งตัวเลขนำกันครับ
ซุ่มซุ่มของแม่บ่ซุ่มเนาะ
ซุ่มตัว
นี่
ซุ่มอีกซุ่มอีก
นี่ เด็กน้อยตายหลาย
โอ้แม่นน่ะ
ซุ่มสตัดขึ้นอีกดึงดึงขึ้นอีกดึง
อยู่ในวัดนี่บ่ครับปู่
จนตายโหง
ขึ้นอีก
เพิ่นน่ะ
อืม
นี่บ่
ที่
จ้ะ
ลูกศิษย์มา
เห็นหรือยังมีบ่
เป็นหน้าจ้ำ
เขาว่า
อยู่นี่
ม่ำอยู่
บ่เห็นหอยแม่บ่เห็น
อือ
กล้องมันบ่ชัด
เอาลองส่องไกลๆลอง
อืม
แม่นจ้ะกล้องเราบ่ดีบ่เราเลยบ่เห็นหน้าคน
ดูบัด
เด็กน้อยผู้ชาย
ส่องไกลๆนี่บ่เห็นดอกตัวเลข
เนาะเด็กน้อยผู้ชายโอ้ เนี่ยแฮ่งใกล้แฮ่งเห็นคือเก่าเนี่ย
บ่เห็น
กล้องนี่บ่เห็นอีหลี
ค่ะบ่เห็นบ่มี
มืด ชัดมาก
เพราะว่ากล้องอันนี้ปู่สมลงนะไว้แล้วบ่เห็นหยังจักอย่าง
หือ
ชัดมากเลย
อืม